ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม RACHA CAPz ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว ulti แล้วก็รีวิวสกิลทั้งหมดนะครับทุกคนกับสอนคอมโบ one shot combo ใหม่นะครับทุกคนนะ ก็ตอนนี้นะครับแอดมินเนี่ยเขาได้อัปเดตสกิล ulti แล้วนะครับ มีชื่อว่า Bad Omen นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยนะว่า ulti เนี่ยมันเป็นยังไง นี่เป็นไงครับ ulti เท่ไหม ulti นี่คือ Bad Omen เนี่ยสกิล Bad Omen มันจะเป็นเครื่องบินนะครับทุกคนนะ แต่ว่าตอนแรกเครื่องบินมีล้อแล้วนี้ก็แบบว่าแล้วนี้ก็จะเก็บล้อแล้วทีนี้ก็แบบว่า เครื่องบินแบบ ไม่ลอยกลางอากาศ แต่ไม่เป็นไรผมจะทำให้มันลอยกลางอากาศเอง โอเคลอยกลางอากาศยัง โอเคลอยกลางอากาศละโอเคค่อยสมจริงขึ้นหน่อย ก็นี่นะครับก็เป็นสกิล ulti นะครับทุกคนผมบอกไว้ก่อนเลยว่าสกิล ulti นี่คือแบบโคตรเกรียนน่ะแบบว่าเอาไปเกรียนคนได้เลยแบบกด ulti ใส่คนมั่วแล้วคือ ulti นี่คือไม่สามารถบล็อกได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เราจะมาลองใช้กับบล็อก dummy ดูนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดบล็อกแล้วก็ยังบล็อกไม่ได้เลยครับทุกคนเรามาดู dummy perfect block กันบ้างครับ นี่ dummy perfect block ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็มาอยู่ไหนวะ นี่ ไอสกิล V ของคิงคิมสันนะครับทุกคน เอาผิดตัวผิดตัวผิดตัว ไอตัวเนี้ย เห็นไหมครับทุกคนมันยังทะลุนะ มีแค่ไอ้นี่เท่านั้นที่แบบว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากระเบิดของ Killer Queen นะครับทุกคนนะ ก็สกิล Z ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวสกิลอื่นกันบ้างนะครับ เพราะว่า Young Joseph เนี่ยยังผมไม่แน่ใจนะว่ามันเปิดตัวฟรียังแต่ว่าจะมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นทุกสกิลกันนะครับว่า ว่าแบบทุกสกิลมันทำอะไรได้บ้างสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้มี Young Joseph นะครับทุกคน อย่างแรกเลยครับสกิล E ก็คือสกิลทอมสันนะครับ ก็คือเอาปืนมายิงกราดนะครับทุกคนนะ นี่คือสกิล E นะครับ ต่อมานะครับสกิล R ก็คือ Rebuff Overdrive อันนี้ก็คือ มันแบบว่า damage ปกตินะครับทุกคน แต่ว่าจะเป็นการทุ่มนะครับทุกคน ทุ่มลงพื้น ถ้าเกิดใช้สกิล X แล้วก็สกิล R เนี่ยคือมันจะทุ่มลงพื้นนะครับทุกคนแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะทุ่มลงพื้น แต่ถ้าเกิดใช้แค่สกิล R ปกติเนี่ย มันจะกระเด็นนะครับทุกคน ต่อมาสกิล X นะครับก็คือ Generate Plan นะครับทุกคน ก็คือเป็นการเอาปืนฟาดหน้านะ นี่เอาปืนฟาดหน้าแล้วทีนี้ก็ดึงกลับมานะครับ แล้วก็จะระเบิดภายใน 5 วิ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ต่อมาสกิล C คือ Base เราสามารถแบบว่าเคาน์เตอร์ได้เหมือน The World เลยครับทุกคน ผมบอกไว้ก่อนเลยสกิล C นี่แบบโกงนะ แบบว่าโกงเหมือนเคาน์เตอร์ The World เลยอะแบบว่าขนาดเคาน์เตอร์แล้วอะคือยังสามารถทำ damage ได้อีกด้วยครับ แต่ว่าถ้าเกิดสกิล C อยู่แบบเนี้ยกลางอาณาเขตนี้ มันจะไม่ได้ต้องอยู่ใกล้ศัตรูเท่านั้นนะครับ นี่จะถีบยอดหน้านะครับ ทุกคนทำ damage ด้วย ก็สามารถเอามาทำ combo ได้ หรือว่าเราจะเคาน์เตอร์เวลาเราโดนตีนะครับทุกคนก็กด C ค้างไว้นี่แหละ ต่อมานะครับ Perfect Shot นะครับ คือสกิล V เป็นการเอาหน้าไม้นะครับ ก็คือต้องชาร์จก่อนนะ แล้วคือการที่จะใช้สกิล V ได้เนี่ย เราต้องตีใครสักคนหนึ่งก่อนครับ อย่างเช่นเราตีคนนี้ แล้วก็กดสกิล V เห็นไหมครับทุกคนแรงมากเลย แต่ถ้าเกิดเรามาตีคนนี้ แล้วเราสกิล V ใส่คนนี้ เขาจะไม่เป็นอะไรนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นการที่จะใช้สกิล V เนี่ย คือเราต้องตีกับ dummy เอ้ย เราต้องตีกับศัตรูที่เราตีใส่เท่านั้นนะครับทุกคนนะ ต่อมาก็คือสกิลสุดท้ายก็คือ ulti นะครับทุกคนผมก็ให้โชว์ให้ดูไปแล้วนะ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับสกิลของ Young Joseph ทุกสกิลนะ คนที่ไม่ได้มี Young Joseph เนี่ย ก็จะได้รู้ไว้นะครับว่าสกิลแต่ละสกิลมันมีอะไรบ้างนะ ต่อมานะครับก็จะมาสอนคอมโบนะครับ คอมโบนี้เนี่ย อันนี้คือเป็นคอมโบพื้นฐานเลยนะ one shot combo คอมโบนี้คือทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะครับ คอมโบเนี่ยก็คือ 4 คลิก X 4 คลิก R 4 คลิก E แล้วก็ 4 คลิก C นะครับทุกคนนะ ก็คือประมาณนี้เลย อันนี้คือสกิลพื้นฐานที่แบบว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ทุกคนที่มีแบบว่า ทุกคนที่ใช้ Young Joseph มาเขารู้กันหมดนะครับทุกคนนี่4คลิก X 4 คลิก R 4 คลิก E รอมันระเบิด แล้วก็ 4 คลิก แล้วก็ C ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ตอนแรกมันก็เลือดลดนะแบบว่ามันตายเลยตอนแรก แต่ทำไมนี้ไม่ตายไม่รู้ แต่ว่าอันนี้นะครับคอมโบที่ 2 เป็นคอมโบที่ผมคิดเองนะครับ คอมโบนี้ตายแน่นอนเพราะว่าผมลองมาแล้วเมื่อกี้ตายครับ คอมโบนี้ก็คือ 4 คลิก X 4 คลิก R 4 คลิก E แล้วนี้ก็ถอยหลังไปนิดนึงแล้วก็กด ulti ครับ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูเลยนะ 4 คลิก X 4 คลิก R 4คลิก E ถอยหลังถอยหลัง กด ulti ตูม ตายเลยครับทุกคนเห็นไหมตายเลย นี่เป็น combo ที่ผมคิดเองนะแบบคิดมาสดๆเลยนะก็ combo นี้ตายแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง1-1ดูนะครับทุกคนนะ เราจะมา1-1ดูแล้วก็จะโชว์ให้ดูว่า Young Joseph แบบว่าโหดมาก คือแบบว่าแต่ผมว่ายังไงเขาก็อาจจะ nerf นะครับทุกคนนะพอแบบว่าเปิดให้เล่นฟรีแล้วเนี่ยก็อาจจะมี nerf บ้างนะครับทุกคนนะ โอ้ยเฮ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 ้ยอือหือ มาดินี่เป็นเซิร์ฟ US นะก็แบบว่าเวลาจะต่อยแต่ละทีนี่คือแบบ delay มากอ่ะ นี่ไอ้หนุ่มแกตายแล้วล่ะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มแกตายแล้ว ไอ้หนุ่มแกตาย แกตายไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มตายไหม <laughs> เป็นไงครับทุกคน combo ที่ผมคิดเองสดๆตายเลยครับทุกคน combo นี้ก็ไปใช้ในทางที่ดีนะอย่าไปใช้ toxic ใส่คนอื่นนะโอเคไหม ก็สำหรับการรีวิว skill ของ Young Joseph ทุกตัวแล้วก็รีวิว ulti ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับก็แล้วก็สอน combo one shot combo ที่ผมคิดเองด้วยแล้วก็ combo พื้นฐานนะครับก็มีแค่นี้แหละครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับซูพีมโกคูก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ